สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายไปสวนมานะคะ คุณยายก็ไปสวนมาแล้วก็ได้มะละกอสุกมาสองลูกค่ะ แต่ว่าคุณยายไม่ได้ไปนานแล้ว ก็เลยแปลกใจว่า ทำไมมะละกอมันเป็นรู มีใครรู้บ้างคะทำไมมะละกอสุกแล้วมันเป็นรูอย่างนี้คะ ยายก็ก็เลยไม่ทิ้งก็เลยจะเอามาดูมาผ่าดูค่ะ ว่าข้างในนี้มันจะมีอะไร ยายก็ทายเอาไว้นะคะว่ามันจะมีไส้เดือนหรือเปล่า นะคะ ไส้เดือนหรือ เอ๊ะหรือจะเป็นกระรอก ถ้ากระรอกมา กินเนี่ยก็คงจะไม่มีตัวอะไรในนั้นเนาะ มีไหมคะดูสิ โอ้โหเป็นรูใหญ่เลย อันนี้ก็เพิ่งจะเป็นรูเล็กๆ แต่ว่าตามปกติก็เห็นว่า ตามลำต้นน่ะจะมีหอยนะคะหอยทากเล็กๆเกาะขึ้นไปไปอยู่ตามซอกของผลมะละกอนะคะ ทีนี้ก็เลยวันนี้ไม่เห็นค่ะไม่เห็นหอยแล้วก็ ไม่ หรือจะเป็นหอยทากมันเข้าไปอยู่ในนี้ก็เลยไม่เห็นเมื่อก่อนนี้หอยทากจะอยู่ตามต้นมันนะคะจะอยู่ตามที่มะละกอแออัดแล้วมันก็จะอยู่ตามซอกนะมุมอับๆนะคะ อ่ายายก็ก็จะไปเขี่ยหอยนะให้มันร่วงลงมา ก็ไม่ไม่คิดว่า หอยนี่มันจะกินไปอย่างนี้หรือเปล่า อ่ายายก็ต้องเอามาพิสูจน์นะคะ อ่าวันนี้ยายก็ก็เลยไม่ทิ้ง ยายก็ก็จะเอามาพิสูจน์ดู จะผ่าให้ดูเลยค่ะเอาลูกที่หนึ่งนะคะ ว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้ อืม มะละกอมีแต่ลูกงามๆแต่ว่าตัวอะไรไม่รู้มากิน แต่ก็ก็จะผ่านะคะ ก็จะผ่าเลย ดูว่าอะไรมันอยู่ข้างใน นี่ก็ต้องถือกล้องมือหนึ่ง นะคะต้องผ่าดูก่อน อะไรเอ่ยมันอยู่ข้างใน มีไหม อยู่ข้างในมะละกอนี่มัน หรือว่ามันเน่า หรือว่ามันมีสัตว์มี ลูกนกลูกกามีกิ้ง ไส้เดือนหรืออะไรหรือเปล่า หรือหอย นะคะ มีตัวอะไรไหม ลองพิสูจน์ดูค่ะ อ๋อมีมด มีมดแล้วก็ไม่มีตัวอะไรเนาะ อืม เม็ดเขาก็งามดี นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่มีตัวอะไรค่ะ อืม แสดงว่า อะไรเนี่ยมาเจาะเป็นรูเนี่ย อ่ะ ลูกนี้เก็บไว้ก่อนนะคะ ลูกนี้เป็นรูใหญ่เลย เป็นรูใหญ่เลย เนี่ยอยากรู้ว่าอะไรนะมันมา เข้าไป ทำลายมะละกอเนี่ย หนึ่งไส้เดือน สอง พวกหนอน สาม หอยทากเข้าไปทำรัง นะคะ ลองดูนะคะว่ามันจะเป็นอะไร แต่ขออย่าให้มันเป็นงูนะ ถ้าเป็นงูแล้วยายก็วิ่งหนีไม่ทันด้วย ยายก็ว่าน่าจะเป็นไส้เดือน ไส้เดือนนะคะ ค่ะยายก็ต้องขอแกะก่อนค่ะ แกะก่อนนะคะ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ยไอตัวนี้เอง โอ้โห ตัวอันนี้เองเป็นตัวทำลายมะละกอ โอ้โห เจาะรูพรุนไปหมดเลย ขึ้นมาได้ไงนี่ต้นมะละกอสูงอ่ะ หืม โอ้โหกินอย่าง อร่อยอร่อยเลยเนี่ยกินอย่างสบายเลยเนี่ย แล้วรู้ไหมนี่ทำลายมะละกอของคนเนี่ยหืม โอ้ อันนี้เขาเรียกว่า อะไรนะคะ อ๋อประเทศไทยนี่มีเยอะค่ะ อ๋อไอ้กิ้งกือค่ะอันนี้กิ้งกือนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า centipede เซนนะคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ถ้าเซนนี้ต้องกว้างกว่ามิล นะ เซนนี้ข้อของมันต้องเป็นเซนเซนนะคะใหญ่เป็นเซนพอดียายก็มีรูปเซน centipede ค่ะ มันข้อมันจะเป็นเซนเซนเลยนะคะความ ห่างของปล้องของข้อมันนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามิล ข้อของมันนี่จะห่างกันแค่มิลนะคะหนึ่งมิลหนึ่งมิล ห่างกันทีละมิลละมิลอย่าเพิ่งไปนะคะขอคุยด้วยก่อน เจ้าจะไปไหนเนี่ยอยู่บนบ้านนะเนี่ย ไม่ใช่สวนนะเดี๋ยวเอาไปปล่อยค่ะ อันนี้ข้อของมันจะเป็นปล้องเล็กๆแค่มิลเดียวนะคะเขาเรียกว่า millipede ก็ M I double L I P E D E นะคะอ่านว่า millipede นะคะไม่ใช่ T นะคะเป็น D ลงท้ายด้วย E D E นะคะ เรียกว่าเป็นมิล เพราะเรียกตามข้อของมันนะคะข้อละหนึ่งมิลหนึ่งมิลนะแต่ว่าไม่ได้เขียนว่า M I N นะคะ M I L L I P E D E millipede กัดไหมเนี่ย เจ้ากัดไหมลูก โอ้เดี๋ยวยายเอาไปปล่อยลูกจะให้กินทั้งผลนี่เลย ยายเอามาดูเฉยๆว่า อะไรมันอยู่ข้างในเนี่ยทำไมในสวนเนี่ย ลูกมะละกอนี่ถึงมีรูพรุนเต็มไปหมดเลย เจ้านี้เองเจ้ามาขโมยมะละกอยายกิน นะหมดสวนเลยรู้แล้ว โอ้โห อ่ะเดี๋ยวยายแนะนำ centipede นะคะยายมีรูปพอดี อันนี้ได้มาจากวัด นะไปทำบุญกฐินก็เลยมีอันนี้ด้วย พระท่านก็บอกว่าเอามาไว้บ้านแล้วก็จะเจริญรุ่งเรืองสินค้า ทำการค้าขายก็จะดีนะคะเห็นไหมคะ ข้อของเขา ปล้องข้อของเขานะคะก็จะเป็น ความกว้างก็จะประมาณเซนนะคะก็เลยเรียกว่า centipede นะคะ centipede ก็ C E N นะคะเซนเหมือนเซนธรรมดานี่ค่ะ C E N T I P E D E centipede นะคะสวยเนาะ เอากลับมาเกิดโอ้โหออกมาแล้วออกมาช็อกโลกแล้ว เจ้าจะไปไหนนี่ลูกไม่ใช่ป่าแล้วนะนี่บ้านคนนะคะ อ้าวเดี๋ยวเขาจะไปไหนเอ่ย ว้ายจะเข้าลงในรูเหมือนเดิมไหมลูกฮะ หืม จะออกไปไหน โอ้ย เลย สยองขวัญเลย ขนลุกเลยค่ะ หืมขนลุกเลย หืมเป็นยังไงลูกกลับคืนเข้าไปเดี๋ยวยายเอาไปปล่อยปลา หรือยายเอาไปปล่อยข้างล่างนะคะ ยายไปปล่อยข้างล่างยายยายให้หมดลูกเลยค่ะ ยายให้หมดลูกเลยอ๋อเขาคืนเข้าไป เขาดูข้างนอกแล้วว่าไม่ใช่ที่อยู่ของเขานะคะ อันนี้คือบ้านคนนะคะเขาดูแล้วเขาก็คงจะไม่อยากอยู่เดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวยายเอาไปปล่อยนะคะ ยายเอาจะให้อยู่ในนี้แหละให้กินหมดเลย แล้วก็อยู่ที่ของตนเองคืออยู่ดินนะคะอ้าวออกมาอีกแล้ว ออกไปอีกแล้วสยองขวัญจังเลย สยองขวัญจังเลย ออกมาไงลูก ยายสั่นแล้วลูกยายสั่นแล้ว ว้ายว้าย สั่นแล้วขนลุกแล้ว ขนลุกแล้ว กัดไหมเนี่ย กัดไหมเอ่ยว้ายออกมาอีกทางนึงทำไมรูเยอะจังเลย โอ้ยขนไหลขนยายลุกแล้วลูก ขนยายลุกแล้ว เอาเข้าไปลูกเข้าไปเดี๋ยวยายจะพาไปส่ง ยายจะพาไปส่งโอ้ยนี่ไงคะ millipede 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 ลงท้ายด้วย D E ออกเสียง t นะคะ millipede ยายจะกล้า ยกออกไปไหมเนี่ยจะไม่ คลานขึ้นมือยายเหรอลูกหืม โอ้ยยายสั่นดูมีดยายสั่นเลยยายกลัว นะ ทำไงลูก หืม ทำไงคะ เดี๋ยวยาย จะ หยุดภาพไว้แค่นี้เนาะยายจะพาเจ้าไปส่งละ ยายยายตกใจแล้วลูกอ่ะแค่นี้ก่อน